ซึ่งตัวเลข ห้าจุดสาม เท่า price to book value ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันนี้เนี่ยนะคะ มันก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยแบบค่าเฉลี่ยระยะยาวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มากด้วยค่ะ เพราะว่าดูจากชาร์ตนี้นะคะ คือย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก เราจะเห็นว่าค่าเฉลี่ย PBV ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันจะอยู่แถวๆแบบ สอง อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ ห้าจุดสาม แพง มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า โอ้โห ราคาหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันนี้คือมันสูงมาก มันฟองสบู่มากก็คือ พี อี ค่ะ พี อี ratio พี อี ratio หรือว่า earning per share นะคะ แปลให้ฟังก็คือสัดส่วนกำไรที่ได้ต่อหุ้น ว่าราคาหุ้นที่เราได้เนี่ย มันคือกี่เท่าของกำไรหรือว่าเอาแปลให้มันง่ายๆนะ ก็คือ พี อี เนี่ยเป็นตัวเลขที่บอกว่าซื้อวันนี้อีกกี่ปีคืนทุน เช่นไปซื้อหุ้นที่ พี อี สิบ แปลว่าซื้อวันนี้อีก สิบ ปีจ้ะคืนทุน ส่วนหุ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดูจากชาร์ตนี้นะคะ เราจะเห็นว่า หนึ่ง ใน สาม ของหุ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย พี อี อยู่ที่ ห้าสิบ เท่า ซื้อวันนี้อีก ห้าสิบ ปีคืนทุน เอาจริง ห้าสิบ เท่าเนี่ยมันยังเป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะ เพราะว่าบริษัทไหนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่แบบ popular มากๆเนี่ยนะคะ พี อี มันพุ่งขึ้นไปแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ เท่าได้เลย บริษัทนั้นก็อย่างเช่น Tesla แล้วที่ทรายพูดไปเนี่ยทรายพูดในข้อมูลของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นบริษัทที่รวบรวมบริษัทที่ใหญ่ที่สุด ห้าร้อย บริษัทของสหรัฐอเมริกาเอาไว้ใช่ไหมคะ คือตลาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะ แต่มันยังมีตลาดที่เล็กกว่านั้นของสหรัฐอเมริกาอีกอันนึงค่ะ ที่เรียกว่า NASDAQ ที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบริษัทแบบเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ ซึ่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ว่า โอ้โห ดูทรงแล้วแพงจัดเลยนะคะ NASDAQ ตอนนี้ก็ โอ้โห โตมาก